ใบยอเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะเก็บใบยอเอาไปทำหมกหน่อไม้ใส่ใบยอด้วยนะคะ เยอะมาก ใบย่านางขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่ในสวนท้ายไร่นะคะ ตำใบย่านางกับข้าวที่เราแช่น้ำไว้แล้ว เราจะมาเตรียมทำห่อหมกนะคะ ไปปรุงกันเลย เรามีปลาดุกหั่นไว้แล้ว ก็ใส่พริกแกงลงไป พริกแกง อันนี้ผงฟุ้งฟิ้งนะคะ ผงฟุ้งฟิ้ง รสดี ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผงฟุ้งฟิ้ง น้ำปลาค่ะ ที่บ้านกินน้ำปลาตาหน่อไม้ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวที่เราแช่แล้วก็ตามใส่ขมิ้นนะคะ แป้งข้าวเหนียว ที่เราแช่แล้วตามใส่ขมิ้น หน่อไม้เผาค่ะ หน่อไม้เผาแล้วก็คั้นเอาน้ำขมๆออกแล้วนะคะ เติมแป้งลงไปอีกหน่อยตามชอบนะคะ เติมพริกแกงลงไปอีกหน่อย ปรุงไปได้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะพอใจนั่นแหละ เอาเท่าที่เราชอบ ทำอาหารไม่มีถูกผิดนะคะ ประยุกต์ได้ ปรุงได้ตามที่ชอบ วันนี้ใช้ปลาดุก 3 ตัวโลนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำใบย่านาง น้ำใบย่านางนี่ตำใส่แป้งแช่นะคะ เพื่อให้มันนัว เพื่อให้เกิดความนัว ก็จะอร่อย ใบย่านางนี่ก็อยู่ท้ายไร่นะคะ ไปเก็บมาจากท้ายไร่ นี้จะเป็นหมกหน่อไม้ของทางอีสานนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่ก็ทำเองนะคะ ทำไว้ทานเอง น้ำปลาร้าเนี่ยแหละ จะทำให้มีรสชาติเข้มข้น
หอมมาก
ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ที่บ้านทำปลาร้าไว้กินเองนะคะ นั้น
ปรุงเสร็จแล้ว
ปรุงเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปห่อกันเลยนะคะ หมกหน่อไม้ ใบยอ วันนี้ใช้เป็นปลาดุกนะคะ ใส่ใบแมงลักด้วยค่ะ หอมๆ ทุกอย่างก็คือเก็บจากในสวน มีแค่ปลาดุกนะคะที่ซื้อมา ปลาดุก 3 ตัวโล นอกนั้นก็จะเป็นผักในสวนทั้งหมดนะคะ หน่อไม้ ใบตอง ใบยอ ใบแมงลัก เรามีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่หลังบ้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตผัก